พี่น้องอันนี้อีกเมืองหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องจ๋าหรือว่าอำเภอหนึ่ง เนาะพี่น้องถ้าคนอยู่สวีเดนอาจจะหูเนาะพี่น้องเนาะ FC นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าติ๋มเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยได้หลายเด้อจ้ะ เอ้า go same in the beach ไหมเนี่ย
Om 200 meter, ta tredje avkjøring
พี่น้อง
i rundkjøringen.
พี่น้องจ๋า นี่พี่น้อง ตัวกวางหมดพี่น้องจ๋า ไอ้พี่น้อง อันนี้ what name นะเนี่ย
Strömsund.
สลม
Ström, Strömsund.
อือฮึ โอ้ยซื้อยากพี่น้องจ๋า ให้ติ๋มบอกว่าติ๋มก็บอกบ่ถือคือเก่าแหละเนาะพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่ง อันนี้ร้านขายของเนาะพี่น้องเนาะ
อาหาร
ขายเสื้อผ้านั่นคือหิมะเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ติ๋มจะถ่ายไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอันจุดก็จะอัน ก็จะบ่เห็นน้ำติ๋มเนาะพี่น้องเนาะเต็มแนมโดยจากเปล่า
Mm.
ตาเปล่านี่เห็นชัดพี่น้องจ๋าเบิ่งหิมะ หิมะ ในเดือน นากรกฎาเอ้ยแม่นนะเนาะกรกฎาพี่น้องจ๋า2022พี่น้องมื้อนี้วันที่22เลยจ้ะเด้อพี่น้อง ทุ่งดอกไม้ นี่พี่น้องข้างทาง สวีเดนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ภูเขา ของประเทศสวีเดน อันติ๋มเห็นอัน หยังเกาะ หิมะพ่อใหญ่ว่าประเทศนอร์เวย์เพิ่นว่า ตา you sure ที่ว่า see หิมะอะนอร์เวย์เหรอคะไม่ใช่
Mm.
I think no <laughs> I think สวีเดน <laughs> เถียงกัน จะเข้าเมืองอะไรนะ
Gäddede.
เยอะเด็ดๆเพิ่นว่าโอ้ยอันนี้เบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้องน้ำจืดเด้อจ้ะเด้อ
Fish farm also.
ฮะ
I think they have a fish farm here.
Fish farm with salmon เหรอ
I think
Ørret ปลา ørret ก็คล้ายๆปลาแซลมอนพี่น้องแต่เพิ่นจะแซ่บเนื้อเพิ่นจะสีแดงพี่น้องคล้ายๆปลาแซลมอนแต่เพิ่นบ่ตัวใหญ่
you go here.
อีกานี่พี่น้องจะมาซื้อกับข้าว อันอีกบ่โดนกะเข้าเขตนอร์เวย์เด้อพี่น้องจ้ะ มาซูเปอร์มา มาร์เก็ตพี่น้องจ้ะนี่ What name นะอีตา
Mm.
Name อะ this city ได้ไปอยู่ละก็
I only want to look. I say, Ica stay here.
เบิ่ง พาเที่ยวพี่น้องเอ้ย นึกว่าจะจอดอันซื้อกับเขาวยังพาเลาะอีกอยู่บางพี่น้องหลังคาบ้านเพิ่นพี่น้องจ้ะ อันนี้ fishing man
I sell reie.
ไอ้จริงฟาร์มนะมังจ้ะ
Rei.
เบิ่งพี่น้อง
Yeah, det er sånn.
อันนี้ city เพิ่นนะจ๊ะพี่น้องจ้า โอ้ยจิเมื่อใดสิพาเมื่อบานเนาะพี่น้องเมื่อยคนเลยเด้ ผู้ใหญ่แล้วสิพาไปทางไหนดอก เบิ่งดอกกันนี่หลายหลายพี่น้องเบิ่งเขาเจ้ามาถ่ายรูปกัน แต่นอร์เวย์บนเพิ่นบ่ชอบ อันนี้ธงชาตินอร์เวย์สวีเดนอีหยังน่ะ ฟินแลนด์ล่ะตา เนี่ย flag
Sápmi, Sweden, Norway.
อะไรนะ I know แต่นอร์เวย์กับ have ไทย restaurant ไทยนี่เห็นไหมเนี่ย นี่เนี่ย
Ja, Thai.
ไทย restaurant
Ja.
องศาพี่น้องจ้า ทีมจะให้เบิ่งรอบๆแล้วพี่น้องเนาะ หากับเขาวพี่น้องจ้าอันนี้เป็นแคมปิ้งเด้อจ้ะเด้อ กินข้าวแลงก่อนกลับนอร์เวย์พี่น้อง อันนี้น้ำจืดได้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็มาพักกันพี่น้องจ้ะ ก็ได้เลยพี่น้อง แต่จิมก็รอกับเขาวก็เลยถ่าย ให้เบิ่งนะจ๊ะบรรยากาศพี่น้องจ้ะ มันอยู่ไกลกับนอร์เวย์จ้ะพี่น้องจ้ะอากาศ หนาวคือนอร์เวย์พี่น้อง เบิ่งพี่น้องบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ถามว่าดีบ่ก็ดีอยู่ดอกพี่น้องจ้ะได้เห็นหลายหมองหลายสถานที่เนาะพี่น้อง มันก็เหมือนกับในชีวิตพี่น้องจ้ะถามว่าคุ้มบ่มาปีนี้คุ้มจ้ะพี่น้องจ้ะมาชีวิตสวีเดนรอบสอง ได้เห็นหลายเมืองจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง อันเขาอันร้านค้ามาแล้วพี่น้องได้ช็อกโกแลตกับไรหมูพี่น้องจ้า จะกลับบ้านเดี๋ยวจะมากินอาหารพี่น้องจ้าอาหารไทยพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอฝาก ช่อง Tim channel สบายสไตล์ไว้นำในเด้อจ้าพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าเด้อ ติ๋มจะไปอันสั่งกับข้าวแล้วพี่น้องหิวข้าวแลงพี่น้องจ้าตอนนี้ สวีเดน อีก15 นาทีจะทุ่มหนึ่งพี่น้องจ้าหิวข้าวแห้งแห้งเมืองไทยกับประมาณ จะเที่ยงคืนเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะโอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า bye bye พ่อใหญ่ไปยืนทาแหละพี่น้อง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลากี่ทุ่มแล้วตา2 ทุ่ม2 ทุ่ม ถึงเขตนอร์เวย์เลยพี่น้อง <laughs> <laughs> เข้าเขตนอร์เวย์เลยจ้ะโอ้ยเมื่อยหลายมื้อนี้วันที่หยังนี่วันที่22กรกฎาคมได้จ้ะเด้อถ่ายไว้ จะไปลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเบิ่งจิมเห็นบรรยากาศนอร์เวย์เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ก่อนที่จิมถ่ายคลิปเนี่ยฝนตกเด้อพี่น้อง นี่คือนอร์เวย์จ้ะพี่น้องจ๋า สายมือนี้ติมนี่ก็คือน้ำจืดจ้ะพี่น้องจ๋า ของคืนวันที่22เดือนกรกฎาคม2022เลยจ้ะเด้อพี่น้องเบิ่ง มันก็งามดีเด้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย สวยบ่พี่ สวยไหมสวยไหม สาวๆปั่นจักรยานพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งนอร์เวย์ จะสิ้นเดือนกรกฎาแล้วพี่น้องยังหิมะอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งติ๋มจะถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งแมนเบิดเลยจ้า อันนี้นอร์เวย์เนาะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ติ๋มถามพ่อใหญ่ว่าหมองนี่สมามีอันหิมะอยู่พ่อใหญ่บอกว่าอันภูเขาเพิ่นสูงพี่น้องจ๋าติ๋มว่ามันสมาบอกอันคล้ายๆที่ว่าติ๋มขึ้นไปเทิงอันภาคเหนือก็บ่แม่นเหนือสุดของนอร์เวย์ดอกพี่น้องเพิ่นก็มีหลายจังซี่จังซี่นะพี่น้อง เบิ่งความหมายเบิ่งไอเย็นพี่น้องเอ้ย
นี่ภูเขานี่เขาใหญ่
ภูเขาใหญ่
อืม Land.
เนี่ย ป่าผลไม้ ของนอร์เวย์จ้ะพี่น้อง แต่บ่แม่นบลูเบอร์รี่ด้วยจ้ะ ผลไม้อีกชนิดหนึ่งพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งนอร์เวย์ <laughs> พี่น้องจ๋า <laughs> มันยังมีหิมะอยู่เด้พี่น้องเบิ่ง เป็นแต่อยากอยู่อยู่บ่จ้ะ หนาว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 พี่น้องเอ้ย มันก็งามอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ติ๋มก็จะทยอยลงให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อ่ะบอกอีกก่อน
สวยเนอะ
โอ้น้ำตกพี่น้องน้ำตกน้ำตกจาก ไอ้ยังก่อเพิ่นเอิ้นยังก่อหิมะละลายพี่น้องจ๋า กะติ๋มเห็นตาเป้าติ๋มกะจะ
Here also.
เห็นชัดนะพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องอันนี้เพิ่นอันตอนกวาง
Rein.
กวางกระเด้นกับอันเดียวกันนะพ่อใหญ่ <laughs> เนี่ยค่อยๆสับสนหลาย
Here also.
เพิ่นจะแบบอันเฮ็ดมันต้อนกวางเข้ามาจั่งซี้นะพี่น้อง อันหม้องนี้จะเป็น เพิ่นเอิ้นหยังเกาะ กวางมีเจ้าของจั่งซี้นะเพิ่นแต่เพิ่นก็ปล่อยเสรีน่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็จะมีแบบต้อนมาแล้วก็มาอันหยังเกาะ ใส่อันแต่ละฟาร์มจั่งซี้นะเป็นสีส้มสีเหลืองสีน้ำเงินจั่งซี้พี่น้องจ๋า แต่ส่วนมากเพิ่นก็อยู่เทิงภูเขาเนาะจ้ะพี่น้องกวางนะ
นี่มัสตบะโยโย่ นี่โย
อันนี้ผลน่ะผลใหญ่ปะ ผลน้ำไม้ป่าหลายว่าซั่นมา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง จากนี้เมื่อบาท ประมาณ ชั่วโมงครึ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่พี่น้องจ้ะ บ่แม่นเส้นเหมือนอันขากลับตอนอันตอนที่ติมาสวีเดนตอนแรกแล้วจ้ะพี่น้องอันนี้มา รอบสองจ้ะพี่น้องมาอีกถนนเส้นหนึ่งพี่น้องจ้ะ โอ้พาเที่ยวอีหลีพี่น้องจ้าได้เห็นในหลายหม่องเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถามมา กำไรชีวิตบ่ จ้ะคุ้มบ่คุ้มจ้ะพี่น้องจ้าจาก2 ปีที่บ่ได้มานอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะ ที่วิบวับมากกับบ่ได้มาจังซี่นะจ้ะพี่น้อง อายความเย็นเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่ง อันนี้บ่มีต้นไม้เด้อพี่น้องเบิ่งมีแต่ภูเขา แต่ก็
I have a parked here also.
อันนี้เป็นภูเขาหัวโล้นเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งที่ล่ะพี่น้องความเย็นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แต่โซนนี้บ่มีบ้านคนเด้อจ้ะเด้อ แต่ตรงนี้ก็บ่ ตรงที่มีต้นไม้หลายๆเพิ่นสิเป็นที่ตากันพี่น้องหรือว่า Holiday House เนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง พี่น้องเอ้ยติ๋มก็จะถ่ายให้เบิ่ง